สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยว ห้าง Smáralind นะคะ ห้าง Smáralind มาดูเขาประดับไฟนะคะ ทุกท่านค่ะ มาดูเขาประดับไฟนะคะ เราก็จะเดินไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูรอบข้างก่อนเนาะอันนี้ชื่อห้างนะคะ ห้าง Smáralind เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ทุกท่านค่ะ ขายเสื้อผ้าขายทุกอย่างนะยายก็จะเข้าประตูนี้นะคะ นะคะ ประตูนี้นะคะ ประตู อือฮึ เราพาไปดูนะคะ ที่เขาประดับ รูปโดเรมอน ใช่หรือเปล่า <laughs> เขาเรียกรูปอะไรโดเรมอนนะคะ ผู้คนก็ พาลูกหลานมานะคะ ทุกท่านคะ พาลูกหลานมา ลูกหลานใครที่เขา ไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็พามานะคะอันนี้ข้างหลังนะคะ ทุกท่านคะ ประดับไฟ เด็กๆเขาก็ดีใจ เขาก็จะมานั่งถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้ เป็นรูปโดเรมอน ยายก็จะมาถ่ายทุกปีนะคะ ถ่ายทุกปีโฆษณา ป้ายโฆษณาติด นะคะ เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ทุกท่านค่ะ เดินขึ้นไปข้างบนบันไดนะคะ เดี๋ยวยายจะได้พาดูนะคะว่า ในห้าง ประดับไฟสวยขนาดไหนนะคะ ทุกท่านค่ะ ประดับไฟสวยขนาดไหน เดี๋ยวเดินไปข้างล่างก่อนเนาะ เดินไปข้างล่างเรื่อยๆคนยังไม่เยอะนะคะ ตอนช่วงนี้ คนยังไม่เยอะ จะเพิ่งเปิดห้าง เปิดห้างยายก็เข้ามา ได้โอกาสเข้ามา ถ้ามาคนเยอะแล้วก็ถ่ายยาก ก็ติดคนไปมั่งนะคะพี่ยูสา เพราะเป็นในห้าง ถ้ายายไม่ให้ยายถ่ายให้ติดคนเลยนะแต่ต้องตัดออกหมด <laughs> ตัดออกหมดนะคะ เราก็จะเดินไปนะคะ ทุกท่านคะ ก็จะเดินเข้าไป ดูต้นคริสต์มาสสิคะ ทุกท่านคะ เขาประดับอย่างสวยงามเลย ประดับตกแต่งนะคะ การประดับตกแต่งเขาก็จะห้อย ต้นคริสต์มาส ของยายมีต้นเล็กๆ ห้อยกระดองกระแรง ห้อยเป็นพิธี ห้อยเป็นพิธี เพราะเรามีอายุแล้ว ไม่มีอ่า ของขวัญที่ต้องมานั่ง อ่า เก็บนะคะ ถึงเวลาก็ต้องห่อของขวัญให้ลูกหลานโอ้ย คริสต์มาสแต่ละที อือฮึ คริสต์มาสปีใหม่ ไม่รู้มีทำไม ต้องซื้อของ <laughs> ต้องซื้อของให้ลูกให้หลานนู่น เห็นทางนู้นก็เสื้อผ้าเขานะคะ อือฮึ แล้วก็เสื้อผ้า ว่าจะถ่ายให้ ติดแต่หัวคน ก็ไม่ได้เลยนี่มาถึงข้างบนแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ มาถึงข้างบนแล้ว อืม ต้องให้ดูนะคะ เป็นช่วงๆ เพราะเขาประดับไฟ ดับไฟสวยงาม อือฮึ ดับไฟสวยงาม ยายมากลางวันนะ ยายมากลางวันนะคะ ทุกท่านค่ะ อืม ถ้ากลางคืนก็จะแบบ สวยกว่านี้ อืม มากลางวันเลย มากลางคืนเนี่ยถ่ายยากกว่านี้อีก อือฮึ กลางวันกลางคืนมันก็มีค่าเท่ากันอยู่ในห้าง เออ นี่เขาประดับนะคะ เขา อ่า ยังไม่เปิด ถ้าเขาเปิดก็ตอน มืดๆนะนะคะ อือฮึ คนที่เขามาเที่ยวตอนกลางคืนน่ะ อืม จะเห็นการประดับไฟตรงนี้สวยงาม จะมา ตอนกลางคืนก็ หนาว ขับรถก็ลำบากยายก็เลยไม่อยากจะมาตอนกลางคืนเมื่อคืน ก็ไปถ่ายในเมือง อือฮึ กินก็ไปถ่ายในเมือง มันถ่ายยากในตัว อ่า ห้างอ่ะ ถ้าถ่ายตอนกลางคืนนะคนเยอะ อือฮึ คนเขาก็เดินเที่ยว เที่ยวห้าง ประมาณ เขาเลิกงานเนาะ เขาก็จะมาเที่ยว อือฮึ พากันมาเดินเที่ยว อืม กันมาเดินเที่ยวนะคะ นี่ก็ประดับไฟ เราว่างช่วงนี้เราก็มาตอนช่วงนี้นะคะ อือฮึ มาช่วงนี้ก็ ว่างช่วงนี้ก็มาถ่ายเอาช่วงนี้นะคะ พอได้คลิปนะคะ เพื่อนๆจ๋า <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยยายก็จะไปเดิน อ่า ถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างนอกสักนิดหนึ่งอะวันเนี้ย ตอนนี้เราก็ มาดูในห้างก่อน อือฮึ ดูในห้างก่อนนะคะ ไปไหนมาไหนก็ยากตอนนี้ ไม่ถ้าเกิดหิมะลงนะมันไม่เป็นไรนะ เดินสะดวกนิดนึงพอหิมะลง อืม ตอนนี้คือมันหนาหนาวแล้วหิมะที่มันตกมามันก็เป็นน้ำแข็งเนาะ เป็นน้ำแข็งมันเดินยากลื่น เสี่ยงเหมือนกันนะเดิน ระวังยังไงมันก็ลื่น เมื่อวานยายก็ลื่นอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยว คิดว่าเอ๊ะทำไมห้างไม่ค่อยมีคนเพราะยายเขาเพิ่งเปิดยายเข้ามานะคะทุกท่านค่ะ ถ้ามาตอนกลางคืนจะรู้ว่าคนเยอะคนน้อยอืม ผมมีประเทศไอซ์แลนด์มันมีห้าง ใหญ่ๆแค่สองห้าง นอกนั้นก็ห้างขายอย่างอื่นนั่นนี่มันห้าง ขายสรรพสินค้าเสื้อผ้าเอ่อหลายอย่าง อีกห้างหนึ่งก็คิงแลนด์ยายก็ยังไม่ได้ไป ดู ว่าจะไปตอนไหนไปตอนกลางคืนหรือเปล่าเออ ตอนกลางคืนมันก็สวยอีกแบบหนึ่ง แต่มันยากกับการขับรถ ถ้าหกโมงไปมันก็กำลังสวยดีอยู่กันเขาน่าจะประดับแล้วแหละที่คิงแลนด์อันนี้เพราะว่าห้างนี้เขาก็ประดับแล้วเขาก็ประดับของเขาทุกปี พอเริ่ม เดือนมืดเขาเริ่มประดับแล้ว ประดับไว้จนถึงคริสต์มาสหลังปีใหม่นู่นแหละ หลังปีใหม่นู่นแหละ โอ้ เดือนมืดเนาะประดับไฟสวยงาม สวยงาม สวยไหมคะทุกท่านคะสวยไหมคะ สวยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายด้วยเด้อยายพามาเที่ยวนะคะยายพาไม่เที่ยวยายไม่ได้เข้าไปถ่ายตาม ร้านเสื้อผ้าเขานะคะยายพา ดูแค่ประดับไฟนะคะทุกท่านค่ะประดับไฟ ดูการประดับไฟ นี่ต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้นะคะทุกท่านค่ะ ต่างประเทศเป็นอย่างนี้ ถ้าบ้านเรานี่ ของขาย เสื้อผ้า แถวหน้าบันไดเลื่อนก็ขายที่นี่เขาไม่ขายนะคะ บันไดเลื่อนก็คือบันไดเลื่อนนะคะ ของก็จะอยู่ตามช็อปเลย ร้านใครร้านมันนะคะทุกท่านค่ะ ร้านใครร้านมัน ก็จะมีป้ายโฆษณา ป้ายโฆษณา ถ่ายยังไงไม่ให้ติดป้ายโฆษณาเนี่ย นะคะนี่แหละดูดูข้างหน้านะคะ กว่าจะได้โอกาสถ่าย ชัดๆอย่างนี้นะคะ ต้องรอให้เด็ก มานั่งเล่นจน สะใจ พ่อแม่ก็พาออกเราถึงจะถ่ายได้เราก็ยืนดู ต้องรอจังหวะ โอเคนะคะ ในห้างก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปข้างนอกแหละอืมนี่นะคะ พาดูบรรยากาศรอบๆข้างนอกนะคะทุกท่านค่ะ บรรยากาศรอบๆข้างนอก บรรยากาศวันนี้ ยายก็ ออกมาพา มาดูสักนิดหนึ่งเดินออกมาข้างนอกนะคะ เดินออกมาข้างนอก นี่ เห็นไหมคะทุกท่านคะ บรรยากาศเขาประมาณนี้เลยนะคะอือฮึ นี่ก็ถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดินมาดูซิว่า มันเงาเว็บ ยายไม่เดินตามถนนเด้อยายต้องเหยียบหญ้า ยายกลัวลื่น เดี๋ยวก็หัวนอกนั่นเป็นคนพิการนั่งรถเข็นโอ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> ให้เดินพงหญ้าแล้วเนี่ยจับเอากล้องจับไอ้นี่เอา เอากล้องจับถนนเอา เพราะว่ายายไม่ได้ใส่ไอ้ รองเท้าตะปูนะคะเพื่อนๆจ้ะ ได้ไม่เอาไม่ใส่รองเท้าตะปู เนี่ยก็เดินในพงหญ้า เห็นไหมคะมันมันแผลบแผลบ ถ้าเกิดหิมะลงมันก็ จะอีกแบบหนึ่ง พอถ้าเกิดมันหนาวมันก็จะอยู่ในเนี่ย อยู่ในการลื่น มันก็จะรื่นนะคะ นี่ต้นคริสต์มาสเขาก็ไม่เป็นไรนะคะเขาก็จะอยู่ตลอดปีตลอดชาติของเขาอย่างเงี้ย ใบเขาก็ไม่ร่วงเขาก็อยู่เขียวชอุ่มนะคะทุกท่านค่ะ อยู่เขียวชอุ่ม ต้นไม้ต้นไม้ที่ อยู่ ต้นไม้ยืนต้น นอกนั้นเขาก็ร่วงใบหมดนะหน้าหนาว เหลือแต่ต้นคริสต์มาสยังอยู่ ต้นคริสต์มาสเขาก็ยังอยู่วันนี้มีแดดแดดมีแดดแต่ก็หนาวนะคะเพื่อนๆจ้ะ มีแดดก็หนาวนะคะ ยายก็จะเดินไปตรงนี้ จะเดินไปชมนะรถจอดอยู่ ไอ้ที่สระน้ำ จอดอยู่ที่สระน้ำดูตึกฝั่งโน้นสิคะสวยไหมคะทุกท่านคะ ตึกฝั่งโน้นสวยไหมคะอืม เห็นด้วยนะ เห็นเงายายไหม <laughs> เห็นเงายายไปด้วยเลยเห็นไหม มีแดด ถ้าเป็นบ้านเราก็จะร้อนนะมีแดด แต่ประเทศเขามีแดดได้ก็ หนาว ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะมันปกคลุมไปหมด ปีนี้ก็หนาวแปลกเหมือนกันนะยายไปเมื่อวานนี้โอ้โห มันหนาว ใส่ถุงมือแล้วยังต้องอ่า ใส่ไอ้ ถุงมือพลาสติกข้างในอีกมันหนาวจริงๆโอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ